ไม่สวย
เย้สวัสดีทุกคนเลยวันนี้ฝากของเพลงเนาะอย่าลืมว่าสมาธิจูนซ้อนเนี่ยจงรู้เลยว่าถ้าเกิดว่าคุณขาดสมาธิเนาะก็จะไม่เป็นหนึ่งเดียวกันโอเคไหมถ้าเกิดว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้สมาธิบ่อยๆแต่ว่าที่สำคัญก็คือต้องสมาธิจูนซ้อนเท่านั้นถ้าเกิดว่าผิดรูเนี่ยก็คือไปอีกเรื่องนึงเลยนะเพราะฉะนั้นให้กลมกับตัวเองนะหรือเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเองบ่อยๆนะการที่มีสมาธิเนี่ยทำให้คุณอยู่อีกไวบ์หนึ่งเลยเขาเรียกว่าอยู่อีกไวเบรชั่นหนึ่งเลยอยู่อีกระดับหนึ่งเลยนะก็ฝากไว้เท่านี้นะวันนี้ก็มาด้วยรักแล้วก็รักทุกคนแล้วก็ไปทำกันด้วยนะจ๊ะเช้าเย็นวันนี้อยากฝากของเพลงเย่ไปเลยเย่พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เย่ ไปเลย เอาไปเลย เฮ้ข้างหลังนี่เฮ้
เอาไหน
เฮ้เอาแล้วนะ ถ่ายจากข้างหลังสิ
เหมือนงานแห่เลยตอนเนี้ย
ถ่ายจากข้างหลังทุกคนนะคะ เอาแล้วนะต้องถ่ายเด็กๆก่อนดิถ่ายเด็กๆก่อนดิถ่ายเด็กๆเอาเด็กๆขอเสียงหน่อย
นี่วิวนี้สวย
เอ้ยเบามาก